ถังซานภาค3ตอนที่972ระหว่าง4-6ทันใดนั้นเถาหญ้าเงินสีน้ำเงินหลายสิบอันก็ออกมาและทักษะวิญญาณแรกก็ถูกปล่อยออกมาโดยตรง พัวพัน ระหว่าง 4-6 ฝั่งตรงข้ามร่างกายของเขาก็ขยายออกทันทีและวงแหวนวิญญาณหวงก็ปรากฏขึ้นทำให้ร่างกายของเขาสูงขึ้นทันที นี่คือ มันดูคุ้นเคย เถาวัลย์จักรพรรดิบลูซิลเวอร์พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วพันกัน4หรือ6อันอย่างแน่นหนาอย่างไรก็ตามร่างกายของเขาซึ่งสูงได้7เมตรระหว่าง 4-6 ขวบ ได้ต่อสู้อย่างรุนแรงและเหวี่ยงถังวูลูนซึ่งเชื่อมต่อกับอีกด้านหนึ่งของจักรพรรดิบลูซินเวอร์ขึ้นไปแล้วมันก็กระแทกพื้นอย่างแรง ช่างเป็นพลังที่ทรงพลังจริงๆทันทีที่ตัดการเชื่อมต่อและปล่อยการเชื่อมต่อของจักรพรรดิสีน้ำเงินเงินเหล่านั้นออกไปหนามสีน้ำเงินและสีเงินขนาดใหญ่ก็บานสะพรั่งบนพื้นแทงเข้าหาคู่ต่อสู้ ระหว่าง 4-6 โมงร่างกายแข็งตัวเล็กน้อยแต่ทันใดนั้นแสงสีทองเข้มก็ฉายออกมาจากร่างกายของเขา แต่เขาฟื้นตัวได้ภายในเวลาไม่ถึง1 ใน 3ของระยะเวลาที่กำหนดของรูปแบบเดือยสีน้ำเงินเงินตามปกติในเวลานี้ถังวูหลินที่ถูกโยนลงพื้น เพิ่งกลิ้งตัวและกระเด้งขึ้นมา จักรพรรดิสีน้ำเงินเงินเปล่งประกายพร้อมกับแหวนวิญญาณที่4และทันใดนั้นก็กลายเป็นใหญ่โตด้วยความสามารถในการปกปิดที่เขาเรียนรู้บนเกาะปีศาจจากภายนอก แหวนวิญญาณทั้ง5ของเขาตอนนี้กลายเป็นสีเหลือง2วงและสีม่วง3วงซึ่งเป็นการจับคู่สีแหวนวิญญาณปกติมาก การเปลี่ยนแปลงของจักรพรรดิเงินคราม แท่งสีเงินสีน้ำเงินถูกปล่อยออกมาอีกครั้งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากเมื่อก่อนจักรพรรดิสีน้ำเงินและสีเงินขนาดใหญ่ลุกขึ้นจากพื้นดินทีละคน และเกล็ดสีทองเข้มที่ปรากฏบนร่างกายระหว่าง 4-6 ก็ได้รับผลกระทบอย่างมากเช่นกันของอาการวิงเวียนศีรษะ ทั้งวูหลินกระทืบเท้าซ้ายของเขาลงบนพื้นและร่างกายของเขาก็พุ่งขึ้นมาราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่หมัดหนึ่งโดนหน้าอกของคู่ต่อสู้ เมื่อเขาชกเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ตีใครแต่เหมือนกำแพงเมืองแต่พลังอันทรงพลังยังคงทุบซูหลิวออกไป โดยไม่ได้ใช้ประโยชน์จากชัยชนะในการไล่ตามรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นที่มุมปากของถังวูหลินสวัสดีครับท่าน ตอนที่เขาลงสู่พื้นระหว่าง 4-6 โมงเช้าเขาก็หายจากอัมพาตที่เกิดจากชุดแทงสีน้ำเงินและเงินแล้ว เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่หน้าอกและมองดูร่างที่ตกลงมาจากท้องฟ้าเขาทำไม่ได้ช่วยด้วยแต่พูดไม่ออก ถังวูหลิน ฉันเองครับถังวูหลินพูดในขณะที่เขายิ้มและปล่อยออร่าของสายเลือดของราชามังกรทองออกมาทำให้สายเลือดทั้งหมดระหว่าง 4-6 ถูกระงับ ทำไมคุณถึงเป็นคนสารเลวขนาดนี้พลิกตัวและลุกขึ้นยืนไม่ใช่เจียงหวูอยู่ใช่ไหมถังวูหลินจำเขาได้แล้วเมื่อเขาปลดปล่อยจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขา ฉันเองสวัสดีท่านถังวูหลินพูดด้วยรอยยิ้ม เขาไม่ได้เห็นเจียงหวูอยู่ตั้งแต่พวกเขาต่อสู้เคียงข้างกันในวันนั้น ฉันได้ยินมาว่าทำให้คุณมีจำนวนเกินเจียงหวูไม่ได้ซ่อนความอิจฉาของเขาเลย ใช่ถังวูหลินพยักหน้า เจียงหวูอยู่กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นอย่าเรียกฉันว่าผู้บัญชาการเราจะเป็นพี่น้องกันนี่เป็นครั้งแรกของฉันที่นี่และมันน่าสนใจนิดหน่อย มันแตกต่างจากระบบจำลองในกองทัพของเราสะดวกมากที่จะมีคำแนะนำ ปัญญาประดิษฐ์การพัฒนาเทคโนโลยีของรัฐบาลกลางนั้นดีจริงๆอย่างน้อยมันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีท่านยังสู้อยู่ไหมถังวูหลินถาม เจียงวูหยูตบตัวเองสู้ๆแน่นอนครั้งสุดท้ายฉันไม่สนุก คุณจะไม่เจ็บที่นี่จริงๆมาเลยออกไปต่อสู้ให้เต็มที่ให้ฉันดูว่าคุณจะรักษามันไว้ได้จริงๆหรือไม่ ใจเย็นใจเย็นนะวันนี้ฉันจะไม่เมตตาแล้วฉันก็บอกหมดแล้วอย่าเรียกฉันว่าเจ้าหน้าที่เรียกฉันว่าเมก็ได้ ตกลงทั้งวูหลินเห็นได้อย่างมีความสุขการต่อสู้กับคู่ต่อสู้ที่มีจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างเจียงหวูถือเป็นโอกาสที่ดีที่หาได้ยากสำหรับถังวูหลิน จากนั้นเขาก็เห็นว่าเจียงหวูอยู่ปล่อยชุดเกราะต่อสู้สองตัวของเขาโดยไม่ลังเลชุดเกราะต่อสู้สีดำสนิทส่องประกายแวววาวของโลหะจางๆปกคลุมทั่วร่างกายของเขาทำให้เขาดูสมจริง มันเหมือนกับความรู้สึกที่ถังวูหลินมีเมื่อเขาเผชิญหน้ากับมังกัทราชเป็นครั้งแรก ออร่าสายเลือดที่ทรงพลังเพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่งเมื่อเจียงหวูอยู่คำรามและมันยังแข่งขันกับสายเลือดราชามังกรทองของถังวูหลินได้ด้วย ถังวูหลินจะไม่ดูถูกเจียงหวูอยู่แม้แต่น้อยและเขาก็ปล่อยชุดเกราะของเขาออกไปอาเรหลักที่ติดอยู่กับชุดเกราะกำลังวิ่งอย่างดุเดือดและพลังอันทรงพลังถูกฉีดเข้าสู่ร่างกายของเขา พลังแห่งจิตวิญญาณพลังงานและเลือดความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และปีกมังกรคู่หนึ่งกางออกด้านหลังร่างของถังวูหลินปล่อยรัศมีสีทองรอบๆตัวของถังวูหลิน เอามันมา เจียงวูอยู่ตะโกนเสียงดังและตบปีกขนาดใหญ่ด้านหลังของเขาอย่างแรงราวกับอุกกาบาตและกระแทกเข้าที่ถังวูหลินค้อนขนาดยักษ์ย้ายคู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นในมือของเขาพร้อมกันและทุบเขาล้มลง ครั้งสุดท้ายที่ทั้งสองทะเลาะกันเขาไม่ได้ใช้อาวุธ แสงสีทองส่องประกายและหอกมังกรสีทองก็อยู่ในมือแกนมังกรบนหน้าอกของถังวูหลินส่องแสงเจิดจ้าเมื่อแสงเบ่งบานพลังของชีและเลือดก็แพร่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา หากว่ากันว่าพลังของเลือดที่ไหลในร่างกายของเขานั้นเปรียบเสมือนแม่น้ำแยงซีเกียงดังนั้นด้วยแกนมังกรพลังของเลือดก็เหมือนกับแสงของกาแล็กซี่น้ำจะไหลเร็วกว่าแสงได้อย่างไร ดังนั้นเพียงชั่วพริบตาพลังงานและพลังเลือดของถังวูหลินก็เพิ่มขึ้นถึงขีดสุด ไปถังวูหลินตะโกนอย่างรุนแรง บูม ห้องต่อสู้ทั้งห้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงเจียงหวูซึ่งสูง7 เมตรมีค้อนยักษ์ย้ายคู่หนึ่งและมีเกล็ดหนาทั่วร่างกายและออร่าของเขาก็น่าทึ่งมากถูกเด้งกลับด้วยปืนมังกรทองคำในถังวูหลินโดยไม่คาดคิด เนื่องจากการเพิ่มชุดเกราะหอกมังกรทองของถังวูหลินจึงได้รับการเปลี่ยนแปลงเช่นกันด้วยการฉีดพลังงานและเลือดที่เพียงพอมันก็มีการพัฒนาไปในระดับหนึ่งด้วย ตัวหอกยาวกว่าเล็กน้อยยาวเกือบ5เมตรตรงกลางหนาพอๆกับไข่เป็ดปลายปืนทั้งสองข้างยาวกว่า1เมตรครึ่งใบปืนส่องแสงแวววาวรัศมีสีทองอันแหลมคมและแสงปืนคือความลังเล เจียงวูอยู่ทุบค้อนยักษ์คู่หนึ่งบนปืนมังกรทองและรู้สึกว่าฟันเฟืองอันน่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาทันทีควบคู่ไปกับการกดขี่ของพลังแห่งเลือดคนของเขากระเด็นขึ้นจากพื้นดินหลายเมตร หอกมังกรทองของถังวูหลินเฉือนลงและแสงหอกสีทองสุกใสกลายเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวและพุ่งเข้าใส่ตรงหน้าเขาในทันที ต่อต้านด้วยค้อนคู่ท่ามกลางเสียงดังร่างของเจียงวูอยู่ถูกพัดห่างออกไปหลายสิบเมตรหลังจากลงจอดเขาก็เดินโซเซไป 2-3 ก้าวก่อนจะยืนนิ่ง พลังของคุณเจียงวูอยู่มองดูถังวูหลินด้วยความตกใจ นับประสาอะไรกับระดับเดียวกันแม้แต่คู่ต่อสู้ที่สูงกว่าเขา1หรือ2ระดับก็แทบไม่มีใครสามารถต้านทานการโจมตีด้วยค้อนยักษ์ย้ายของเขาได้ เขาเป็นปรมาจารย์วิญญาณพลังบริสุทธิ์ความแข็งแกร่งการป้องกัน นั่นคือจุดที่เขาแข็งแกร่งที่สุด อย่างไรก็ตามต่อหน้าถังวูหลินพลังที่เขาพึ่งพาเพื่อให้มีชื่อเสียงนั้นไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงเขาไม่สามารถเขย่าถังวูหลินได้เลยและเขาก็ต้องทนทุกข์ทรมานมากมายเช่นกัน มีร่องรอยของความเสียหายบนชุดเกราะต่อสู้อย่างชัดเจน และในตอนนี้ฝาครอบป้องกันของชุดเกราะต่อสู้แบบสองคำก็ถูกตัดออกโดยตรงคมแค่ไหน ถังวูหลินกล่าวว่าเรามีความคืบหน้าบ้างในการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ใช่แล้วด้วยแกนมังกรที่เขาครอบครองพลังของเขาไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าเท่านั้นแต่ควรเป็นการระเหิดด้วยมันมาถึงระดับใหม่แล้ว หากเจียงวูอยู่ดั้งเดิมสามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ในแง่ของความแข็งแกร่งตอนนี้เขาอยู่ในสองคลาสที่แตกต่างกัน ฉันไม่เชื่อจิตวิญญาณการแข่งขันของเจียงวูได้รับการกระตุ้นอย่างสมบูรณ์เขาคำรามขึ้นไปบนท้องฟ้าและวงแหวนวิญญาณที่6บนร่างกายของเขาก็สว่างขึ้น เกราะและเกล็ดทั่วร่างกายของเขากลายเป็นสีทองเข้มภายใต้ชั้นรัศมีสีทองเข้มร่างของเขาก็ขยายออกอีกครั้งโดยสูงถึงประมาณ10 เมตร เบื้องหลังมีเงาขนาดใหญ่สูง50 เมตรปรากฏขึ้นและกลายเป็นไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ปีศาจแห่งมังกัทราชอ้าปากไปทางถังวูหลิน และส่งเสียงคำรามไร้เสียงคลื่นที่มองไม่เห็นอันทรงพลังก็กดไปข้างหน้าในทันทีแม้แต่การปราบปรามสายเลือดของถังวูหลินก็ดูเหมือนจะสูญเสียผลไป การชาร์จโอเวอร์ลอดเครื่องดับโลกท่ามกลางเสียงคำรามสีทองเข้มอันน่าสะพรึงกลัวดูเหมือนจะกลายร่างเป็นมังกรยักษ์ย้ายจริงๆเกือบจะในพริบตา มันก็มาถึงต่อหน้าถังวูหลินด้วยความสง่างามที่ไม่ย่อท้อและพลังที่น่าสะพรึงกลัวในขณะนี้เจียงวูอยู่ได้ปลดปล่อยความสามารถทั้งหมดของเขาออกมาแล้ว ถังวูหลินตอบสนองอย่างรวดเร็วเขากระทืบเท้าซ้ายลงบนพื้นและอ้าปากคำราม หัวมังกรสีทองปรากฏขึ้นอย่างโจ่งแจ้งล้อมรอบทั้งตัวของเขาเสียงมังกรทองคำราม คลื่นแรงดันที่น่าสะพรึงกลัวแตกสลายโดยตรงภายใต้ผลกระทบของเสียงคำรามของมังกรทอง และหัวของมังกรทองตัวใหญ่ก็ทำให้แสงและเงาของมังกัทราชที่อยู่ด้านหลังเจียงวูหยูแตกกระจายท่ามกลางเสียงคำราม การโจมตีเหนือหลอดที่ทำลายโลกของเจียงวูหยูนั้นทรงพลังมาก คลื่นที่ทำลายล้างโลกของเงามังกราดควบคู่ไปกับผลกระทบที่น่าสะพรึงกลัวที่เขาเองก็เปิดตัวด้วยความช่วยเหลือของคลื่นทำลายโลก ในขณะนี้ เขามีความสามารถคล้ายกับมังกรทองและพลังป้องกันของเขาก็เพิ่มขึ้นจนถึงระดับที่น่ากลัวอย่างยิ่งเป็นการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดในระดับเดียวกับที่ถังวูหลินเคยเผชิญมา มันยังเหนือกว่าหลงเย่ในตอนนั้นด้วยซ้ำ ตอนที่ 973 ชนะครั้งเดียวและแพ้เป็นศูนย์ เสียงคำรามของมังกรทองกระจายคลื่นทำลายล้างโลกแต่ล้มเหลวในการหยุดเจียงวูหยูซึ่งอยู่ในสถานะเจ้าโลกไม่ให้พุ่งไปข้างหน้าต่อไป และในขณะนี้มังกรทองก็ปรากฏตัวขึ้นจนพื้นสั่นสะเทือนภายใต้การควบคุมที่แม่นยำของถังวูหลินมังกรทอง8ตัวก็ออกมาจากใต้เจียงวูหยูเกือบจะพร้อมๆกันและบังคับร่างอันใหญ่โตของเขาให้สูงขึ้น7หรือ8เมตร แต่ผู้ทำลายล้างโลกโอเวอร์ลอร์ดชองนี้เป็นทักษะวิญญาณ6วงแหวนจริงๆแม้ว่าจะถูกเปลี่ยนทิศทางแต่ก็ล่าช้าเพียงชั่วครู่เท่านั้นปีกที่กางออกของเขาควบคุมร่างกายของเขาและพุ่งเข้าหาถังวูหลินต่อไป อย่างไรก็ตามด้วย buffer 2ตัวถังวูหลินจึงมีเวลามากพอที่จะพุ่งขาซ้ายไปข้างหน้าและขาขวาไปด้านหลัง ในเวลาเดียวกันเกราะบนร่างกายของเขาก็กลายเป็นรูปร่างเหมือนกระจกแกนมังกรในหน้าอกของเขาก็เรืองแสงอย่างสดใส และเสียงคำรามของมังกรก็ดังขึ้นพร้อมกับการสั่นสะเทือนของพลังงานรอบตัวของเขา เมื่อไร ราชาแห่งการทำลายล้างพุ่งค่ายสั่งไก่สายกระหย่อยโอเวอร์ลอร์ดของถังวูหลินร่างอันใหญ่โตของเขาลอยอยู่ในอากาศโดยไม่คาดคิดทันทีที่มันหยุดอยู่ในอากาศ ภายใต้แรงกระแทกอันทรงพลังนี้ร่างกายของถังวูหลินก็เลื่อนไปข้างหลังไถหุบเขาสองแห่งลงบนพื้น แต่ถึงกระนั้นร่างกายส่วนบนของถังวูหลินก็ยังคงมีเสถียรภาพอย่างมากในขณะที่เขาเลื่อนไปข้างหลังแสงของชุดเกราะต่อสู้พระจันทร์มังกรทั่วร่างกายของเขาเปล่งประกายอย่างรวดเร็ว และร่างกายของมังกรสีทองก็ดูดซาบพลังงานและถูกกระตุ้นปืนมังกรสีทองในมือของเขาชี้ไปข้างหน้าชี้ไปที่เจียงหวูที่ถูกโจมตีและลอยอยู่ในอากาศ ท่ามกลางเสียงคำรามอันเร่าร้อนของมังกรทองขนาดยักษ์ย้ายก็กระโดดออกมาจากปืนมังกรทองมันคือมังกรทองที่กำลังขึ้นไปบนท้องฟ้า พลังน่ารังเกียจมหาศาลทำให้เจียงหวูตกอยู่ในสภาวะสั่นอย่างรุนแรงทั่วร่างกายและดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีดำช่วงเวลาต่อมาความมืดก็กลายเป็นแสงสว่างแต่ร่างกายของเขาก็ถูกกลืนหายไปด้วยแสงสีทองเช่นกัน มีแสงและเงาแวบหนึ่ง และเสียงอิเล็กทรอนิกส์ก็ดังออกมาจากหูร่างกายได้รับความเสียหายมากกว่า 70% และเขาเสียชีวิตแพ้ชนะ0และแพ้1ครั้ง เมื่อแสงกระพริบความเจ็บปวดทั้งหมดก็หายไปและทันใดนั้นเจียงวูอยู่ก็พบว่าเขากลับมาที่สถานที่ก่อนจะเข้าสู่สนามกีฬา แสงวุบวับอีกครั้งและถังวูหลินก็ปรากฏตัวข้างๆเขาด้วยอย่างไรก็ตามเบื้องหลังแบบอักษรสีขาว2ตัวดั้งเดิมของเสี่ยวถังมีคำเพิ่มเติมว่าชนะ1ครั้งและแพ้เป็น0นี่คือการสูญเสียใช่ไหม ถ้าเราบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เขาท้าดวลถังวูหลินเขาไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่เพราะกลัวว่าจะทำร้ายใครจริงๆคราวนี้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เขาแพ้โดยสิ้นเชิงกระทั่งใช้ความสามารถของเขากดก้นกล่องด้วยซ้ำแต่ถังวูหลินยังคงแก้ไขได้ด้วยการยิงนัดเดียว เจียงวูหยูยืนอยู่ที่นั่นด้วยความงุนงงจากนั้นเขาก็ได้ยินถังวูหลินพึมพำอยู่ในปากของเขาพันหยวนนี้ไร้ค่าจริงๆมันเร็วเกินไป เร็วเกินไปอะไรจะเร็วเกินไปเจียงวูหยูอยากจะคำรามใส่เขาจริงๆแต่ในฐานะผู้แพ้เขารู้สึกว่าเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะคำรามเลย ราชาวิญญาณแห่งวงแหวนทั้งห้าทำลายตัวเอง จักรพรรดิวินแห่งวงแหวนทั้งหกโชคดีที่ฉันเชื่อมาโดยตลอดว่าไม่มีใครเป็นคู่ต่อสู้ของฉันในระดับเดียวกันมันยังเกินระดับ ไม่คืนดีจิตวิญญาณการต่อสู้ยังคงแข็งแกร่งแต่เขายังต้องยอมรับด้วยว่าเขาแพ้และเขาก็มั่นใจว่าเขาแพ้นี่เป็นช่องว่างทางอำนาจล้วนๆสูญเสียความแข็งแกร่งโดยสิ้นเชิงผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งแค่ไหน ฉันจะไปแล้วเจียงหวุยเว่พูดอย่างบูดบึ้ง ถังวูหลินรีบตามมาซึมเศร้าเหรอ ใช่แล้วเจียงวูหยูไม่ได้ซ่อนอารมณ์ของเธอในขณะนี้ ถังวูหลินกล่าวว่ามันเกี่ยวกับสายเลือดของคุณได้รับผลกระทบจากฉันมากเกินไปและคุณไม่สามารถแสดงพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของคุณได้เลย เราไม่ควรเป็นคู่ต่อสู้ถ้าเราเป็นเพื่อนกันคุณจะกลายเป็นผู้แข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในแง่ด้วยความแข็งแกร่งภายในที่แท้จริงฉันอาจไม่แข็งแกร่งกว่าคุณ เจียงวูหยูเกาหัวคิดถึงการเพิ่มขึ้นของอาณาเขตของถังวูหลินที่น่าสะพรึงกลัวดูเหมือนถูกต้องน่าเสียดายที่ครั้งนี้ไม่มีการต่อสู้แบบทีมมิฉะนั้นถ้าเราร่วมมือกัน เราจะอยู่ยงคงกระพันอย่างแน่นอน ถังวูหลินแอบยิ้มอยู่ในใจผู้ชายคนนี้กังวลมากจริงๆและเขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ใช่หากมี2 ต่อ 2เราก็สามารถจัดตั้งทีมได้เมื่อพูดถึง2 ต่อ 2เขาก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงกูเย่อีกครั้ง2 ต่อ 2ใครจะเทียบเธอและตัวเขาเองได้จะดีกว่าไหม แต่คุณอยากให้เธอร่วมมือกับคุณจริงๆเหรอหรือคุณหวังว่าเธอจะสูญเสียความทรงจำก่อนหน้านี้ไปตลอดกาลและยังคงพึ่งพาตัวเองเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ เกี่ยวกับกูเย่อารมณ์ของเขาซับซ้อนมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนผสมของกูเย่และหน้าเอ๋อ ที่จริงแล้วตอนนี้กูเย่น่าดูเหมือนหน้าเอ๋อมากขึ้นและหน้าเอ๋อก็ผูกพันกับเขามากมาก่อนแต่ถังวูหลินรู้สึกได้ว่ารากเหง้าของเธอยังคงเป็นกูเย่เกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกเขา ความลึกลับนี้อยู่ในใจของเขามาโดยตลอด แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามทันทีที่เธอปรากฏตัวต่อหน้าเขาและใช้ร่างกายของเธอเพื่อปกป้องเขาในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุด ถังวูหลินก็เข้าใจว่าเธอยังคงเป็นเธอไม่ว่าเธอจะเป็นกูเย่หรือหน้าเอ๋อเธอก็ไม่สนใจสำหรับเขาก็ไม่เคยเปลี่ยน อย่าลืมที่จะเป็นวิชาเอกโดยเร็วที่สุดถังวูหลินกำหมัดแน่นตราบใดที่คุณเป็นเอก คุณสามารถกลับไปพบเธอได้ เขาไม่ได้ออกจากเครื่องเนื่องจากเขาเข้ามาเขาต้องไปที่สนามเมชาเพื่อลอง เมื่อมาถึงฝั่งเมชาสถานการณ์จะเหมือนกับห้องต่อสู้ของปรมาจารย์ยานจ่ายเงินแล้วเข้าไปแต่มีขั้นตอนเพิ่มเติมในการเลือกเมชาโจมตีระยะประชิดหรือโจมตีระยะไกล ถังวูหลินเลือกโดยไม่ลังเล เมื่อเขาปรากฏตัวบนเวทีการแข่งขันเขาพบว่าเขาอยู่ในเมชาแล้วการควบคุมภายในเมชานั้นเป็นหุ่นยนต์มาตรฐานทั่วไปที่สุดเมื่อพิจารณาจากความซับซ้อนของการควบคุมมันควรจะเป็นหุ่นยนต์ระดับสีเหลือง จากหน้าจอแสดงผลภายในจะเห็นได้ว่าเมชานั้นเป็นสีขาวสนิทและถือปืนใหญ่นำทางวิญญาณอยู่ในมือนำโล่มาเองแค่นี้ก็เรียบร้อย แค่ปืนใหญ่วิญญาณ ในขณะนี้มีแสงและเงาปรากฏขึ้นที่ฝั่งตรงข้ามและมีเครื่องจักรรุ่นหนึ่งปรากฏขึ้นที่ฝั่งตรงข้ามจากภายนอกมันดูใหญ่กว่าเครื่องจักรของเขา และดูหนากว่าเล็กน้อยเขาถือเอเป้ไว้ในมือระยะประชิดเมชาดูเหมือนว่าอุปกรณ์จะไม่แข็งแกร่งไปกว่าตัวเขามากนัก ถังวูหลินอดหัวเราะไม่ได้กับการต่อสู้ด้วยเครื่องจักรแบบนี้มันรู้สึกน่าสนใจจริงๆปรับปืนใหญ่นำทางวิญญาณในมือของเขาและทำความคุ้นเคยกับการควบคุมต่างๆ ภายในเครื่องจักร เสียงนับถอยหลังดังขึ้นแล้วในเวลานี้ 3 2 1 ไปกันเถอะ เมื่อเริ่มต้นหุ่นยนต์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็พุ่งเข้าหาถังวูหลินราวกับรถจักรไอน้ำ เครื่องจักรมาตรฐานประเภทประชิดสูง 12 เมตรหนัก 8 ตัน หุ่นยนต์มาตรฐานชนิดระยะไกลสูง 10 เมตรหนัก 6 ตันครึ่ง เมื่อเห็นคู่ต่อสู้พุ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วถังวูหลินจึงควบคุมเครื่องจักรทันทีเพื่อยกมือขึ้นและยิงใส่คู่ต่อสู้ จากนั้นหันหลังกลับและวิ่งหนีไป ระยะไกลเทียบกับระยะประชิดระยะทางเป็นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัย เปลือกของปืนใหญ่นำวิญญาณเป็นสีส้มและหลังจากบินขึ้นไปในอากาศมันก็เร่งความเร็วขึ้นทันทีและตรงไปยังกลไกระยะประชิด หุ่นยนต์โจมตีระยะประชิดตอบสนองเร็วมากมันส่ายตัวเล็กน้อยและดูเหมือนจะลื่นล้มไปอย่างไรก็ตามมันแค่เอียงตัวแล้ววางมือซ้ายบนพื้นเพื่อหลีกเลี่ยงลูกกระสุนปืนใหญ่ ยิ่งกว่านั้นความเร็วของมันไม่ได้ลดลงมากนักและมันมุ่งตรงไปยังราชวงศ์ถังวูหลินรีบวิ่งเข้ามาหาเขาคันเร่งที่อยู่ข้างหลังเขายังไม่ได้ใช้งาน การจัดการที่ดี ถังวูหลินคิดกับตัวเองในเวลาเดียวกัน เมื่อหันกลับไปพร้อมกับปืนใหญ่วิญญาณในมือของเขาบูมบูมบูมก็ทำการโจมตีต่อเนื่องกัน หุ่นยนต์โจมตีระยะประชิดนั้นดูสงบมากร่างกายของมันหลบไปทางซ้ายและขวาการเคลื่อนไหวของมันมีความยืดหยุ่นและมั่นคงใช้ประโยชน์จากการที่ถังวูหลินหันกลับมาโจมตี เขาจึงเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆห่างจากถังวูหลินไม่ถึง50 เมตรหากเขาเปิดใช้งานคันเร่งตอนนี้ ใช้เวลาเพียงครึ่งวินาทีในการไปถึงถังวูหลินและการที่ระยะประชิดเข้าใกล้นั้นเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างแน่นอน ปืนใหญ่นำทางวิญญาณต้องการคูลดาวน์3 วินาทีหลังจากถูกยิง10 ครั้งติดต่อกันถังวูหลินตัดสินปืนใหญ่วิญญาณมาตรฐานในมือของเขา